ในจิต 89 หรือ 121 ดวงนี้เนี่ย เราแบ่งจิตเป็นคร่าวๆไว้ทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกัน
รู้มา
เป็นเหมือนเป็นฟอร์มแรกอะนะ เป็น standard ต้องบอกก่อนนะเป็น standard เลย
นี่ก็รู้มาก
standard ของฟอร์มแรกก็คือแบ่งจิต เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกามาวจรจิต 54 อันนี้เป็นกลุ่มฟอร์มแรกเลยนะ กลุ่มที่ 2 ก็คือรูปาวจรจิต 15 กลุ่มที่ 3 ก็คืออรูปาวจรจิต 12 แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็คือโลกุตระจิต 8 หรือ 40 เราก็จะแบ่งเป็นฟอร์มมาตรฐาน basic ก่อนเลยก็คือ 4 กลุ่ม อันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะแบบ basic นะบางทีเดี๋ยวก็จะมีแบบอื่น
ก็แม่มันแย่ง
แบ่งแบบอื่นได้อีก
รู้
แต่ว่าแบบมาตรฐานก่อนก็คือแบ่งกามาวจรจิต 54 1 กลุ่ม รูปาวจรจิต 15 1 กลุ่ม อรูปาวจรจิต 12 1 กลุ่ม แล้วก็โลกุตระจิต
8 หรือ 4
8 หรือ 40 อีก 1 กลุ่ม
ก็กับแม่มันแย่ง
3 กลุ่มแรกเนี่ยเขาจะมีคำว่าวัจระวัจระอะไรอยู่ด้วยนะ แล้วก็จะมีคำนำหน้าที่แตกต่างกัน คือคำว่ากามาหรือกามะคำหนึ่ง รูปาหรือรูปะคำหนึ่ง อรูปาหรืออรูปะคำหนึ่ง เพราะฉะนั้น3กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เขาแบ่งจิต ที่เกี่ยวกับภูมิต่างๆนะ ในภูมิของกามภูมิ รูปภูมิ แล้วก็รูปภูมิ เพราะจิตแต่ละกลุ่มนั้นก็จะเกิดในแต่ละภูมิเป็นส่วนมาก นะกามจิตก็จะเกิดในกามภูมิเป็นส่วนมาก
โอ้ย
เกิดในรูปภูมิอรูปภูมิได้ไหม ก็ได้แต่ว่าเป็นส่วนน้อย นะส่วนใหญ่ก็จะเกิดในกามภูมิเป็นหลักอย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะแบ่งตามสภาพแบบนั้น ส่วนโลกุตระจิตก็จะเป็นจิตกลุ่มที่จะนำพาทำให้พ้นจากภูมิทั้งสามคือทั้งกามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ
รักเรา
เพราะว่าโลกุตระจิตเกิดกับใครเนี่ย
เสนาพัน
คนคนนั้นก็จะกลายเป็นพระอริยบุคคล
อยู่ไหน
พอเป็นพระอริยบุคคลปั๊บก็จะเริ่มเดินเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน
บอก จางเลย
ก็จะเริ่ม หนทางเริ่มตีบตันในการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีแล้ว หนทางเริ่มจะสั้นลง เริ่มจะตีบตัน เริ่มจะไม่มีหนทางที่จะได้เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นะก็จะค่อยๆลดลง ลดลง หดลง จนในที่สุดการเวียนว่ายตายเกิดก็หมดไปนะ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เพราะฉะนั้นโลกุตระจิตก็จะเป็นจิตที่ทำให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ต่างกับจิต3กลุ่มแรกที่เป็นจิตที่ยังทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดกันไปเรื่อยๆในกลุ่มแรกเรากลับมาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะกลุ่มแรกเราพูดถึงกามาวจรจิต54เนี่ย เราพูดไปแล้วทั้งหมด ก็กลุ่มที่1ก็คืออกุศลจิต12กลุ่มที่2ก็คืออเหตุกจิต
18
18นะ แล้วก็จะมากลุ่มที่3ก็คือกามาวจระโสภณจิต24เราสังเกตชื่อจิตให้ดีนะชื่อจิตอย่างกลุ่มแรกฟังชื่อเราก็จะรู้ทันทีว่าเป็นจิตที่ไม่ดี พอชื่อบอกว่าเป็นอกุศล เราได้ยินคำว่าอกุศลเมื่อไหร่เรารู้สึกทันทีว่ามันไม่ดี แต่ถ้าได้ยินคำว่ากุศลเราก็จะรู้สึกทันทีว่ามันดีนะ เพราะว่ามันเป็นความคุ้นเคยของเราอยู่แล้ว มันเป็นความคุ้นเคยกับชื่อพอได้ยินว่าอกุศลปั๊บรู้เลยไม่ดีแล้ว นะซึ่งอกุศลเราก็แบ่งเป็น3กลุ่มก็คือโลภะโทสะแล้วก็โมหะ ส่วนกลุ่มที่2คืออเหตุกจิตนั้นน่ะเป็นจิตที่ไม่ได้บ่งบอกว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร บ่งบอกไว้เพียงแค่ว่าอเหตุกจิตนั้นเป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ นะก็คือไม่มีเหตุ6คือไม่มีเหตุที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะและอโมหะเข้าประกอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นอเหตุกจิตจะบอกแค่ว่าไม่มีเหตุเข้าประกอบ แต่อเหตุกจิตโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นวิบาก เป็นวิบากที่เราได้รับในชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันนะ ไม่ว่าจะเป็นวิบากฝ่ายไม่ดีคืออกุศลวิปากจิต7หรือวิบากฝ่ายดีคืออเหตุกะกุศลวิปากจิต8ส่วนอเหตุกะกริยาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วิบาก แต่มันก็เป็นเหมือนกระบวนการทำงานร่วมกันด้วยที่เป็นเกี่ยวกับวิบากด้วย2ดวง คือดวงที่1กับดวงที่2ส่วนดวงที่3เป็นหาสิตุปาทจิตตังเลยเนี่ยแต่นั้นเป็นจิตของกรณีที่เป็นชวนะจิตของพระอรหันต์ มันโดดเด่นขึ้นมาอยู่ดวงเดียวเองที่เป็นไม่เกี่ยวกับวิบากอะไรเลย ไม่เกี่ยวอะไรเลย แต่ว่ามาอยู่ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุเช่นเดียวกัน เป็นการยิ้มของพระอรหันต์ที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ